มาพูดถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติจีนนะฮะเราคงพอจะทราบกันดีว่าระยะหลังมาจีนค่อนข้างที่จะมีการปรับเปลี่ยนนโยบาย จากตอนแรกเราจะเห็นเป็นจีนแท้กันทั้งหมดตลอด
นี่คือเด็ก 19 ปีของจีนนะครับ อันนี้ข้อมูลเนี่ยผมพยายามหาข้อมูลยังหาแบบไม่ละเอียดจริงๆ
ครับ ครับ
คือในทีม 19 ปีเนี่ยก็เริ่มมีลูกครึ่งละใช้ลูกครึ่งมาแบบหน้าฝรั่งจ๋าละในทีมชาติจีนนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยจีนจะมีอยู่3แบบเลยนะ
ครับ
3สไตล์เลย
อืม
นะรูปแบบแรกเนี่ยก็คือไปหานักเตะที่มีเชื้อสาย
ครับ
จีนผสมอยู่
อืม
นั่นหมายความว่าเป็นพวกลูกครึ่งนะฮะจะเป็นพวกบรรพบุรุษยังไงก็แล้วแต่เขาก็จะมีการสืบดูว่ามีใครบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ดึงมาติดต่อมาร่วมทีมอีกหนึ่งรูปแบบนะครับก็คือโอเค
ครับ
เอาตัวต่างชาติที่เล่นอยู่ในจีนแล้วก็เขาดูแล้วเล่นได้แล้วจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ทีม
โอ้ย
เอาเข้ามาร่วมทีมด้วย
ทีมตาเกบัวเนี่ยมีกองหน้าคนหนึ่งชื่อ อัลเวโร เนเกโด
ครับ
นักเตะสเปนอ่ะ
เอาไว้ค่อยพูดตอนนี้เราพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะฮะ
อ่า อืมอืม
แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือนักเตะเชื้อสายจีนแล้วก็เล่นอยู่ในจีนก็คือเป็นคนจีนล้วนๆ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยจีนจะมี3เวอร์ชั่นอยู่ในทีมชุดเดียวในปี 2020 ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากตอนแรกๆที่เราเคยเห็นว่าโอเค
ครับ อันนี้ภาพนี้ทีมงานค้างไว้ก่อน
เขาใช้ทีมชาติจีนอยู่
ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือทีมชาติจีนในเอเชียนคัพ 2019 ที่เจอกับไทยในรอบ
ครับ
16 ทีม
ครับ
นะครับ เจอกับไทยในรอบ 16 ทีมแล้วเฉือนชนะไทยไป 2-1 2-1 โครงสร้างตอนนั้นเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งลูกครึ่ง
ครับ
มีนักเตะที่มีเชื้อสายเกาหลีอยู่คนหนึ่ง เกิดที่เกาหลี
ครับ
นะครับแล้วก็มีเชื้อสายจีนเกิดที่จีนนะแต่ว่ามีเชื้อสายเกาหลีนะครับ แต่พอผ่านไปปีเดียวพี่โยดูดิ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วเอเกลซันมา
ใช่นะฮะถ้าคุณดูนักเตะที่ได้สัญชาติในลีกจีนที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลยนะกับเขาเรียกว่ากับจีนน่ะ
ครับ อืม
นอกจากมาเล่นในจีน
อืม
นะแล้วถูกโอนสัญชาติมาเพื่อที่จะเล่นให้กับทีมชาติจีน
ครับ
เอเกลสันนะเราคงจะรู้นี่เป็นกองหน้าของกวางโจวใช่ไหม
อืม นี่โฉมหน้าทีมชาติจีนยุคใหม่
เฟอร์นันโด เอลิเก้
ครับ
ริคาโด กูลาดนะไทอัส
ครับ
บราวนิง คือเอาง่ายๆเลยนะตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ามีการโอนสัญชาติกันแบบเต็มตัวเพื่อที่จะไล่ล่าความสำเร็จแล้วก็ยังมีพวกลูกครึ่งด้วยนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องถือว่าเยอะพอสมควร
ตามบรรพบุรุษเนี่ย มีไทอัสคนเดียวที่เหลือเนี่ยโอนถ้าใน7คนเนี่ยนะฮะเอเกลสันโอนนะครับอ๋อมี
ครับ
นิโก้เยเนริสอีกคนที่มาตามบรรพบุรุษ2คนที่มาจากอังกฤษเนี่ยเคยติดทีมเยาวชนของอังกฤษ
ครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นไปเล่นในทีมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับน่าสนใจมากๆนะครับว่าจีนหลังจากนี้จะเป็นยังไงและสถานการณ์ของเขาเนี่ย ในฟุตบอลโลกอยู่กลุ่ม A สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะมี7แต้มเท่ากับฟิลิปปินส์
ครับ ก็เนี่ยแหละคือทำให้เขาเนี่ยต้องเร่งแล้วนะครับในการที่จะทำยังไงก็ได้เพราะว่าเขาคงจะอดทนรอไปอีก4
นะครับ ครับ
ปีไม่ได้แล้ว
โอ้มันลำบากนะ
มันนานสำหรับพวกเขาเพราะว่าทุกอย่างเขาถึงหมด
ใช่ ใช่
เงินถึงอำนาจบารมีทุกอย่างมียกเว้นฟุตบอล ซึ่งก็โอเคไชนีสซูเปอร์ลีกถือว่าเป็นลีกระดับแนวหน้า
ครับ
เอาเป็นว่าลีกที่จ้างนักเตะได้แพงที่สุดในโลกแล้วกันค่าเหนื่อย
ติดระดับท็อปของโลกแล้วก็ที่สำคัญคือจีนจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพหลังปี 2026 แต่ว่าจีนต้องวางแผนก่อนอย่างที่บอกว่าแผนระยะสั้นเขาโอนแน่นอนล่ะโอนสัญชาติมา
ใช่ แผนระยะสั้นที่เราเห็นกันอยู่
โครงการเยาวชนมีแน่นอนนะครับ
แผนระยะยาวอ่ะโอเคตอนนี้ก็ไปตามลูกครึ่งอายุน้อยมาแล้วก็เอามาร่วมกับทีมด้วยนะฮะ
ครับ กับเยาวชนนะในประเทศนะฮะที่สร้าง
เผลอๆเนี่ยเขาสามารถที่จะจ่ายเงินซื้ออนาคตได้เลยอ่ะว่าคุณไม่ต้องไปเล่นให้ที่อื่นเลย
ใช่คือ ฟุตบอลมันไม่ได้บอกว่าประชากรในประเทศนั้นมีจำนวนมหาศาลแล้วฟุตบอลมันจะเก่งนะครับมันไม่ตอบโจทย์มันต้องทำแล้วถูกวิธีดูกาตาร์ทำใช้เงินจริงนะฮะแต่ว่าใช้เงินแบบถูกวิธีเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ